สวัสดีครับผมตอง ThoRpido นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาทำไกด์เกี่ยวกับการลงดัน Baphomet นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า วิธีนี้นะครับไม่ต้องใช้สุลต่านนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถลงกันได้แน่นอนนะครับ แต่ว่า มันต้องมีเทคนิคนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อาศัยดวงอีกนิดหน่อยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็อย่างแรกเวลาเราทำ quest เนี่ยมันจะมาจบตรงนี้นะครับ แต่ว่า เราจะเข้าไปในนี้ไม่ได้นะครับ เราจะเข้าไปในนี้ ไม่ได้ เราต้องไปซื้อบัตรผ่านก่อนนะครับ เราต้องไปซื้อบัตรผ่านก่อนนะครับ บัตรผ่านนะครับ เราก็ต้องไปซื้อตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีเคาน์เตอร์อยู่นะฮะ ในเคาน์เตอร์เนี่ย มันจะมีให้เรานะครับ คุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ นี่ครับ วิลลี่ตัวนี้นะครับ จะมีหนึ่งนะครับ จุดแรกบททดสอบนะครับ อันนี้ในอันบนก็จะถูกสุดนะครับ ก็แนะนำให้ซื้ออันเดียวพอนะครับ แต่ว่าพอเราลงไปปุ๊บเนี่ย แล้วสมมุติเรากดรับของนะครับ รับของ บัตรอันนี้จะหายไปนะครับ แล้วก็สมมติถ้าเราต้องการจะลงมาช่วยเพื่อนอีกรอบหนึ่งก็ ให้ซื้อเพิ่มอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ซื้ออันเดียวพอนะครับ ถ้าเราลงรอบเดียว แล้วก็ถ้าไม่ได้ของมันก็ไม่หายนะครับ แต่ว่า ทุกๆ week นะครับ มันก็จะ reset นั่นเองนะครับ ก็คือต้องซื้อใหม่ทุกอาทิตย์นั่นเองนะครับ reset วันจันทร์ตีห้านั่นเองนะฮะ อ่ะส่วนอีกอันนึงนะครับ มันจะเป็น บัตรแดนมายา อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ประมูลตอนจบเฟสสามนะครับ ตอนจบเฟสสามเนี่ยมันจะให้มีการยื่นประมูลกัน อันนี้ก็คุยกับเพื่อนดีๆนะครับ ว่าเอ๊ะใครจะเอารางวัลอะไรนะครับ มันจะรอบหนึ่งเนี่ยเฟสสามมันจะได้สามคนนะครับ เอาละครับ ต่อมานะครับก็ให้หัวตี้นะครับ ไปเปิดประตูนะครับ เปิดประตูมิตินะครับ แนะนำว่าให้ลงให้ครบสิบห้าคนเลยนะครับ เพราะว่า มัน บอสมันจะได้อ่อนลงนะครับ ถ้าลงคนน้อยมันก็บอสจะยิ่งเก่งนะครับ นี่นะฮะ จะมีเปิดแดนมายานี่ก็ให้หัวตี้เปิดนะครับผม อ่า เอาละครับ เดี๋ยวไปดูตอนลงกันครับ เอาละครับ ตอนแรกนะครับ เฟสแรกเนี่ย ก็จะยังไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีไอ้เจ้ากระทิงอันนี้มาให้ลุมตีกันนะครับ ก็ไม่ยากกันเลยเลย พอกระทิงมันตายปุ๊บนะครับ ก็ตีมอนอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว Baphomet มันก็จะออกมานั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ พอตีมอนตายหมดปุ๊บ มันก็จะมีบาโฟออกมานะครับ แล้วก็จะมีเสาไฟเห็นไหมฮะ ตูมนะฮะ ก็ให้เรานะครับ ลากบาโฟนะครับ ออกมาจากเสาเห็นไหมฮะ มันจะมีเสาและมีเส้นฮิวอยู่นะฮะ ให้พยายามลากบาโฟเนี่ยออกมานะครับ แล้วสังเกตนะครับ เวลาตอนบาโฟมันกระโดดนะฮะ พยายามลากมันให้ออกจากเสานะฮะ เดี๋ยวรอดูมันกระโดดนะฮะ ปึ้ง มันกระโดดปุ๊บเนี่ย มันจะมีมอนออกมาด้วยนะครับ ให้ตีนะครับ ให้แบ่งคนไปตีนะครับ แล้วให้พ่อค้าเนี่ยเป็นคนตีไอ้เจ้าจระเข้นะครับ พอตีจระเข้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะได้บัฟเป็นวงกลมเป็นน้ำใช่ไหมฮะ ก็ให้เอาน้ำนั่นนะฮะ ไประเบิดใส่เสาไฟนะครับ แล้วเลือดมันก็จะลดแบบนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวสังเกตตอนมัน กระโดดอีกทีหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ นี่ฮะ ปึ้งนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีเจ้าจระเข้เนี่ย ออกมานะครับ แล้วก็ ให้พ่อค้าเนี่ยจะไวสุดเลยนะครับ พ่อค้าเนี่ยเขาจะเก็บ ตัวบัฟได้ไวนะครับ ส่วนคนอื่นก็ตีมอนตัวอื่นไปนะครับ กระโดดอีกแล้ว ปึ้งนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีจระเข้ออกมาอย่างนี้เห็นไหมฮะ อ่า ก็ให้พ่อค้าหรือนายก็ได้ที่เดินไวๆนะครับ แต่ว่าต้องกดใช้ skill ก่อนที่จะเก็บนะครับ เพราะว่าพอเก็บลูกบอลน้ำแล้วเนี่ยมันจะติดใบนะครับ ตู้มเดี๋ยวรอบนี้ก็น่าจะจบแล้วนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะเนี่ยฮะ ตรงนี้เล็กๆเห็นไหมฮะ เนี่ยพ่อค้าเขา ตีจระเข้แล้วก็เอา buff น้ำไปแล้ว แล้วก็ไประเบิดใส่ตู้มเสาก็ผ่านแล้วเรียบร้อยเฟสแรกนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี ของขึ้นมานะครับ อันนี้มันจะสุ่มเลยนะครับ เราก็เรียกว่าเราจะเอาอะไรนะครับ ถ้า มันไม่ใช่อาวุธเงาของเราบางทีเราอาจจะไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ ก็อันนี้คุยกันดีๆว่าเฮ้ยใครจะเอาอะไร ถ้า ได้ของที่ตรงกับอาชีพของเพื่อนก็ให้เพื่อนกดเอาไปนะครับ แต่ว่าถ้า ได้อาชีพเราเราก็กดต้องการไปนะครับ เฟสสองนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยมันจะมี ให้ทุกคนไปตามปาร์ตี้ของตัวเองเห็นไหมฮะ มันจะมีปาร์ตี้สิบห้าคนใช่ไหมครับ มันก็จะแบ่งเป็นสามแถวใช่ไหมเดี๋ยวผม stop ให้ดูนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆอยู่แถวไหนเพื่อนๆก็ไปเลนนั้น มันจะมีสามเลนเห็นไหมฮะ อย่างผมอย่างเงี้ยอ่าผมอยู่เลนซ้ายใช่ไหมฮะไซเบอร์นะฮะ ผมก็ต้องไปทางซ้ายใช่ไหมครับ คนที่อยู่แถวกลางอย่างเช่นเนี่ย ที ห้า อะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปตรงกลางนะครับ เลนขวาอย่างเงี้ย ก็จะไปเลนขวานะครับ ถ้าไปผิดเลนอะไรเงี้ยมัน จะตีมอนไม่ได้แล้วมันก็จะตายนะครับ มันก็จะทำให้ช้าไปอีก แต่ถามว่าเป็นอะไรไหมจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยไปเคลียร์ลูกมันตอนที่มันขึ้นไปบนเวทีก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะฮะ คือทุกคนในตีต้องไปยืนในวงเดี๋ยวมันจะมีวงให้ยืนนะครับ ก็คือดูตามตี้ใหญ่ได้เลยนะครับ ใครอยู่ซ้ายก็ไปซ้ายอยู่กลางก็ไปกลางอยู่ขวาก็ไปขวาง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมีไอ้ลูกบาโฟนี้นะครับก็ให้เราไปยืนในวงก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ยืนในวงทั้งหมดนะฮะเราจะยิงบาโฟนี้ไม่ได้นะครับ แล้วเราจะไปเสียเวลาตอนเนี่ยไปเคลียร์ ลูกบาโฟข้างบนนะครับ อย่างเงี้ยแปลว่ามันไม่ไม่มีคนมายืนให้ถูกตีเห็นไหมฮะ พอยืนไม่ถูกเนี่ยวงกลมมันจะยังอยู่พอวงกลมอยู่เนี่ยเรายิงบาโฟไม่เข้านะครับ อืม แต่ถามว่าถ้ามันเนี่ยยืนแล้ววงไม่หายเนี่ยมายืนผิดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยผิดแถวอย่างเงี้ยเป็นไรไหมก็ ก็ไม่เป็นไรแต่แค่เสียเวลานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะตายหมดตุ้ม แต่ก็กดเกิดได้ครับไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากตรงนี้นะฮะอ่าเนี่ยมันจะมีทางขึ้นไปนะครับ ปึ๊บ ขึ้นไปแล้วมันก็จะมีฉากนิดหนึ่งนะฮะ ว้าวบาโฟก็แผงฤทธิ์นะครับ โชว์พลังนะครับตูมนะฮะ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เรานี่กลายเป็นมดไปเลยนะฮะ อ่าอันนี้ก็คือเหมือนมันฆ่าโอดินนะครับอันนี้เป็น รูปของโอดินรูปปั้นโอดินนั่นเองนะฮะ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ให้เคลียร์ลูกบาโฟมันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตีตัวใหญ่มันนะฮะ ให้ขี่ให้เคลียร์เนี่ยไอ้เจ้าบาโฟจูเนียร์ตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะ อย่าเผลอไปตีตัวใหญ่นะครับมันจะเสียเวลาฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยผม ตีผิด <laughs> อันนี้ผมล็อกผิดนะฮะลองของนะครับให้ดูนะฮะ เนี่ยพอไปตีพ่อมันแล้วก็นั่นแหละฮะ มันจะ เสียเวลามากนะครับ อ่ะมาก็เดี๋ยวเคลียร์ลูกกันก่อนนะครับอย่าเผลอไปตีตัวใหญ่นะครับ เคลียร์ลูกให้หมดก่อนแล้วค่อย บัฟอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วค่อยตีตัวพ่อมันนะครับ ตึ๊ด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  อ่า พอเคลียร์หมดแล้วนะครับ อ่ามีคนไปตีตัวใหญ่แล้ว ก็ลุยกันเลยนะครับผมไม่ไม่ยากนะครับไม่ไม่ยากอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็พอถึง เลือดมันถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวมันจะทำท่าชาร์จนะครับเราแค่ไปหลบอยู่ข้างหลังมันนั่นเองนะฮะ อ่าเนี่ยพอมันทำท่าอย่างเงี้ยปุ๊บนะฮะก็รีบไปหลบข้างหลังมันเห็นไหมจะเป็นคล้ายๆถาดพิซซ่านี้นะครับ เนี่ยถ้าใครไม่อยู่ใน ถาดพิซซ่าแล้วเลือดน้อยเนี่ยอาจจะตายได้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรปล่อยเป็นพลังเป็นกากบาทแค่หลบเท่านั้นเอง ตึ๊บอันนี้ใครเป็นหัวไม้กางเขนก็ มันจะปล่อยพลังเป็นกากบาทครับก็ให้ออกไปจากเพื่อนไกลๆนะครับเพื่อนจะได้ไม่โดน damage นะครับ จึ๊ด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  นี่อันนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็ เหมือนกันนะครับก็มี ของมาให้เลือกเหมือนกันอย่างเงี้ยผมกด อันนี้ไปนะครับปุ๊บเนี่ยผมอยากได้ธนูนี้นะครับผมก็กดไปนะครับ Hawk Crush นะครับอันนี้ก็ไว้ทำอาวุธเงาเลเวลเจ็ดนะครับ ก็ลงเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆได้นะครับอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยไม่มีคนเอาเห็นไหมฮะผมเอาคนเดียวก็ระบบมันก็จะสุ่มให้ผมนะครับประมาณนี้นะฮะ เอาละครับต่อมาก็เฟสสามกันแล้วนะครับเฟสนี้เรียกได้ว่าเป็นเฟสที่ ยากที่สุดเลยนะครับแล้วก็ ใช้เวลาเนี่ยนานมากนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเตรียมเวลากันสักนิดนึงนะครับแล้วก็มาลงกันนะครับ ที่ที่ผมลงเนี่ยไม่มีสุลต่านเลยนะครับก็เรียกว่าใช้ ลงบ่อยๆจนเข้าใจ mechanic มันนะครับแล้วก็ วัดดวงกับมันนั่นเองนะครับ ทำไมถึงวัดดวงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็ มีเรื่องดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเฟสสองนิดหนึ่งนะครับก็คือ ในตอนแรกเนี่ย ให้ทุกคนล้อมวงมันไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำ damage มันได้ ง่ายๆนะครับตอนที่ เริ่มต้นนะครับเราควรจะทำ damage ให้ไวนะครับ คือใส่เท่าไหร่ได้ใส่ไปเลยนะครับผม เนี่ยให้ถึงเจ็ดสิบให้ไวที่สุดนะครับ พอถึงเจ็ดสิบปุ๊บเนี่ยมันจะ ข้าม phase ข้ามฉากอะไรต่างๆนะครับปุ๊บให้ไปหลบข้างหลังมันนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเรียก เป็นหินออกมานะครับให้เรา เดินไปหลบตรงหินสีเหลืองที่มีสีม่วงสองอันนะครับแล้วก็แบ่งคนไปตีหินสีม่วงเห็นไหมฮะ ปุ๊บแล้วก็หลบตรงนี้ให้ดีนะครับตรงนี้จังหวะนี้ต้องยิงใกล้ๆมันไว้แล้วก็รีบทำ damage ให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อให้มันไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยฮะใส่ให้ยับเลยนะครับแล้วก็ มันเล็งใครอยู่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีบอกเห็นไหมฮะ ตรงนี้เนี่ยมันเล็งใครอยู่เนี่ยให้ไปยืนฝั่งตรงข้ามแต่ผมย้อนไปนิดนึงนะฮะคือมันจะมีสองฝั่งเห็นไหมฮะ ฝั่งที่เรายืนกันเยอะๆที่มันมีหินสีม่วงสองข้างเห็นไหมครับ แต่ว่าถ้ามันเล็งใครอยู่เนี่ยให้คนที่โดนเล็งอย่างเงี้ยครับ ไปอยู่อีกฝั่งนึงนะครับแต่ว่าไม่ไม่ต้องยืนห่างมากนะครับ ก็ยืนไกลๆตรงนี้เพื่อที่จะวิ่งมาฝั่งนี้ได้ทันนะครับอ่าเดี๋ยวสังเกตดูนะฮะ เนี่ยคนเนี้ยเขาอยู่ยิงอยู่ใช่ไหมฮะ ปึ๊บพอหลบอย่างนี้เขาจะรีบเดินมาฝั่งนี้เลยอ่าเห็นไหมฮะ เพื่อจะได้ไม่ตายนั่นเองแล้วก็ยิงต่อปุ๊บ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 อัดให้ถึงห้าสิบใช่ไหมฮะถ้าเราเร็วพอเนี่ยมันจะข้ามมาฉากนี้ได้เลยนะครับ ปึ้งอ่าอันนี้ก็เป็นฉากมันไล่เวท นะครับโชว์พลังกันนิดหนึ่งนะครับ อ่ะแล้วก็รีบอัด damage กันต่อนะครับ อัด damage ตรงนี้กันต่อเลยตรงนี้แหละต้องวัดดวงนะครับเพราะว่า ถ้าเราได้ มันเรียกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยากมากเนี่ยเราจะทำ damage ไม่ได้เลยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยโอกาสผ่านน้อยมากอย่างเงี้ยถือว่าง่ายนะครับเรียกวงข้างในวงข้างนอกวงแดงอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอ้โหโชคดีมากนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นวงนอกอีกแล้วแล้วก็แค่มายืนข้างในนะครับ ถ้ามีไอ้กากบาทหรือวงกลมเนี่ยโอ้โห เราทำให้เราต้องเดินแยกออกเนี่ยยากมากเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบโอ้โหตายกันเกือบหมดเลยนะไอ้กากบาทเนี่ยฟุ้งเห็นไหมฮะ ทุกคนจะปล่อยพลังออกมานะครับ อ่ะส่วนเป็นวงกลมโดนัทแบบนี้ให้ยืนมารวมกันนะครับอันนี้โชคดีมากนะครับเพราะว่า โดนัทเนี่ยมันทำให้เราอยู่ใกล้บอสและทำ damage ได้เนี่ยแต่วงกลมมันเนี่ยมันจะสวยมากเลยเพราะว่าตู้เห็นไหมฮะ มันทำให้เราต้องเดินแยกกันนะครับ และอันนี้ก็โดนัทให้มายืนรวมกันอีกนะครับอันนี้โชคดีมากที่ พอผ่านตรงนี้ไปได้แล้วเนี่ย เนี่ยมันจะยืนนิ่งๆอยู่สักพักหนึ่งให้เราทำ damage มันได้นะฮะ ปุ๊บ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  นี่ครับแล้วพอมันปล่อยพลังตรงนี้เนี่ยก็ต้องลุ้นอีก ให้มีคนรอดนะครับและเนี่ยโชคดีมากเนี่ยรอดกันเยอะเห็นไหมฮะ พอรอดกันเยอะทุกคนก็ช่วยกันทำ damage ได้นะครับ อู้ปุ๊บต้องทำให้เร็วนะครับทำให้เร็วทำให้เร็วป้าบก่อนมันจะปล่อยพลังเห็นไหมฮะ นี่ครับ ก็ ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยและนี่ก็เป็น พระเอกของเรานั่นเองนะครับผม เนี่ยฉากนี้มันเท่มากๆเยื่อเยื่อ อ้าวฟึ้งอ่าอันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ป๋อมมากเลยนะที่มาช่วยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับพอ ผ่านจบเรียบร้อยแล้วก็มาถึงเฟสการประมูลนั่นเองอันนี้นะครับก็ ให้เราคุยกับเพื่อนๆก่อนว่าเออมันได้รางวัลเนี่ยสามอันเห็นไหมฮะหนึ่งสองสามอันเนี้ย สามกล่องเนี้ยใครจะเอาบ้างนะครับ หรือจะเอาคนเดียวก็ได้ก็ ประมูลไปแค่สิบใบก็พอนะครับเนี่ยฮะ การจัดลำดับปัจจุบันด้านล่างเนี่ยก็คือคนที่ประมูลสูงสุดเนี่ยก็ สามอันดับแรกนะครับระบบมันก็จะทำการสุ่มนะครับอย่างเงี้ยนะฮะ เพเซลสิบสามใช่ไหมฮะ วอลเลนดัมยี่สิบแพทฟูดสามสิบสามอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพอมันนับถอยหลังเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะสุ่มอีกทีว่าใครจะได้อะไรนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นพวก headgear อะไรต่างๆนะครับ เป็นพวกหมวกแล้วก็อันนี้ก็เป็นลุ้นพวก คริสตัลนะครับ เนี่ยฮะ headgear ทั่วไปอันนี้ก็ลุ้นคริสตัลแล้วก็พวกบูปินหรือเป็นแพ็คเลือกการ์ดอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ย มันก็จะสุ่มอย่างเงี้ยนะครับ เอาละครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการไปลงกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ